สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาชมการแข่งขันไฮไลท์ในการวิ่ง4คูณ100 เมตรหญิงครับ สาวไทยสร้างรอยยิ้มให้กับชาวไทยอีกแล้วนะครับ มากันครบเหมือนเดิมนะครับคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับการวิ่ง4คูณ100 เมตรหญิงคือมาเลเซียแล้วก็เวียดนามฮะ ทีมหญิงไทยนะครับเป็นแชมป์เก่า2สมัยนะครับ เราต้องการสมัยที่3ฮะ
Malaysia in 2, Thailand 3, Vietnam 4, Cambodia 5,
และนี่คือการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่32ประเทศกัมพูชานะครับ นักกีฬาเข้าสู่ box start ครับ นักกีฬาจากไทยอยู่ในช่องวิ่งที่3นะครับ
Baton changeovers need to be solid as well.
ไม้ที่1
Not just the speed of the sprinters
สุภาวรรณทิปัตนะฮะ กำลังจะปล่อยตัวนะครับไปแล้วครับไม้ที่1สุภาวรรณทิปัตนะครับ จากหน้าจอเรายังไม่เห็นแต่ว่าเราจะดูจังหวะส่งไม้ไม้ที่2ครับ ให้กับสุภานิชภูลเกิดฮะ ยังไม่ส่งครับโอ้โหส่งไม้ช้านิดนึงครับแต่ว่าสุภานิชนี่ต้องบอกว่าเบอร์ต้นในการ speed ของผู้หญิงนะครับวิ่งทางตรงได้ดีฮะ จะเข้าสู่ไม้ที่3ครับออนอุมาเชษฐาประสบการณ์ความเร็วไม่ต้องห่วงครับ โอ้โหวิ่งได้ดีครับวันนี้ ออนอุมาวิ่งได้ดีฮะ และกำลังจะเข้าสู่ไม้ที่4ครับ อธิชาเพชรกุล speed ขึ้นมาแบบเหนือๆเลยครับฉีกทั้งมาเลเซียฉีกทั้งเวียดนามฮะแล้วเจ้าตัวก็มั่นใจนะครับชูมือขึ้นแบบนี้เข้าที่1ครับคุณผู้ชมทีมชาติไทยนักวิ่ง4คูณ100 เมตรหญิง เป็นแชมป์3สมัยกีฬาซีเกมครับ ไม่มีคำอธิบายใดๆให้กับพวกเธอนะครับ กองเชียร์อย่างพวกเรานะครับนี่ฮะขนกันไปนะครับต้องบอกว่าขอบคุณที่ เพิ่มเหรียญทองนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ นักกรีฑาทีมหญิงด้วยฮะ ในช่วงของ2วันที่ผ่านมานะครับ เธออาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้เธอเรียกความมั่นใจกลับคืนมาแล้วครับ แชมป์ที่เราควรจะเป็นแชมป์แชมป์ที่ควรอยู่กับเราครับ4คูณ100 เมตรหญิงฮะ สุดยอดมากครับ ทำให้วันนี้เป็น วันที่ดีและก็งดงามนะครับมาดูภาพช้ากันครับ จังหวะส่งไม้ตรงนี้ฮะ นี่ครับเรายัง แหมผมเห็นไม่ชัดแต่ว่าดูเหมือนยังจะช้ากว่าเวียดนามนิดนึงครับแต่ว่า speed ฮะ
Down that
ตีตรงนี้โอ้โหช้ากว่าเวียดนามอยู่นะครับ
Malaysia an advantage as they were up on
ไม้ 2 เข้า 3 ยังช้ากว่าเวียดนามอยู่นะครับแต่ว่าออนอุมาเชษฐาครับวันนี้วิ่งดีจริงๆแล้วก็
Thailand and Vietnam through two legs
ไม้ที่4ฮะ
into the final leg.
อธิชาเพชรกุลครับขาดเลยครับ สูสีมากับ
Malaysia and Thailand side by side.
มาเลเซียแล้วก็ พอจับจังหวะได้ตัวตรงได้นะครับเร่ง speed แข็งแรงขึ้นมาเฉยเลยครับวันนี้ทีมหญิง
Vietnam needing a little bit of work
โอ้โห
in the end.
ผมนี่ยิ้มไม่หุบเลย ครับและนี่ครับ
Success for Thailand,
ความกดดันต่างๆที่เกิดขึ้นตลอด2 วันครับคุณผู้ชม
silver for Vietnam, second podium place for Malaysia.
หายไปหมดฮะ เหรียญนี้ยกให้กับพวกเธอทุกคนแล้วก็กองเชียร์ชาวไทยทุกคนครับ
Singapore out of the medals, may just have held on
รอดูเวลาสักครู่นะครับคุณผู้ ชม
place, but
อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้มี
Philippines closing
รายการสำคัญอีกฮะ
very quickly indeed.
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬา กรีฑาไทยทุกท่านครับนี่ฮะวันนี้ชูนิ้วโป้งเยี่ยมฮะ แบบนี้เขาเรียกว่าคณะขวัญใจคุณผู้ชม มาแล้วครับเวลาครับ ทีมชาติไทย
So confirming the results, Thailand
ครับ 44.24 วินาทีฮะเวียดนาม
Vietnam and Malaysia
44.51 วินาที
third. Singapore held on by
มาเลเซีย 44.58 วินาที
1/100th of a second.
ทีมชาติ ไทยคว้าเหรียญทอง
Fourth place, Philippines fifth, and Cambodia,
4x100 เมตรหญิงครับ
host nation, sixth in the 4x100 meter relay final.
หวังว่าคืนนี้ คงจะมีความสุขมากๆพรุ่งนี้เจอกันวันนี้สวัสดีครับ